สวัสดีครับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปจังหวัดนครปฐมนะครับ ไปวัดกลางบางแก้ว อันมีหลวงปู่เพิ่มครับ ปุญญวาสโน แห่งวัดกลางบางแก้วครับ อันนี้เขาเรียกเป็นพระปิดตาข้างเม็ดนะฮะ ปิดตาข้างเม็ด หลังจะเป็นยัน ยันของหลวงปู่เพิ่มเลยครับเนี่ยยันยันครูท่านไหนเป็นยันเถาะ ยันเถาะนะครับ แต่รุ่นนี้จะไปออกหลวงปู่เพิ่มเขาจะ ไปออกให้ที่วัดท่าโป๊ะนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นไหมเนื้อหามวลสารเนี่ยโอ้โห เก่าครับ เป็นเนื้อผงใบลานด้วยครับผสมผงใบลานผงธูป และได้หลวงปู่เพิ่มแห่งวัดกลางบางแก้วเสกให้อีกโอ้โห สุดยอดครับ เนื้อพระองค์จริงจะเป็นออกเป็นเทาๆนะครับ จะออกเป็นสีเทาๆ เนี่ยท่านผู้ชมข้างเม็ดที่ที่ที่คำ คำว่าข้างเม็ดก็คือที่ข้างจะมีจุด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 เนี่ยนี่ข้างเม็ดครับ นี่ครับเป็นเป็นพระควัมบดีปิดตามหาลาภนะครับ เนี่ยเป็นปิดตามหาลาภ ถ้าปิดตามหาอุดก็ต้องมีอุทวารทั้งเก้าครับ มีปิด ปิดตาปิดหูปิดทวาร แต่อันนี้ทรงนี้เขาเรียกปิดตามหาลาภครับ พระควัมปติปิดตามหาลาภ นี่นะครับ มวลสารเข้มข้นเข้มขลังมากครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นี่ซูมให้ดูชัดๆเลย เนื้อจัดมาก น่ารักครับองค์ไม่ใหญ่มากด้วย กระทัดรัด นี่จะของเดิมเขาเก่าเก็บเลยครับนี่เห็นไหม เนี่ยยังมี ค่านี่ที่เก่าเก็บนะครับนี่นี่จะมีค่า ผงค่า ขี้ฝุ่น เนี่ยครับเนี่ย นี่เขาเรียกว่าผิวหิ้งเลยครับเนี่ย เนื้อหาสวยมากเลยครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว วันนี้ก็ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกวันนี้สวัสดีครับ